เฮ้ยเกิดเรื่องแล้ว
เอ๊ะ ฮะ มีอะไรเหรอ เคมี่ พวกปลาบอกว่าขอโทษที่มาส่งได้แค่นี้นะ
อะไรนะทำไมอ่ะ
ว้ายมันมาแล้วพวกโทบิโอไรเดอร์
เฮ้ย อัพ เฮ้ย ไหนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
เอ๊ะอ๋อเคมี่ จะไปไหนน่ะเธอต้องซ่อนตัวสิ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ที่ทะเลอยู่บนฟ้า
ฮะ เอ้ยฮะ
ปลาบินได้ด้วย
เท่เป็นบ้า
ไม่ใช่เวลามาปลื้มนะ
เฮ้ยเห็นหรือเปล่า
เห็นสิไม่ผิดแน่ผมจะสลัดหมวกฟางเนี่ย
รีบติดต่อไปเร็ว
รับทราบ
ตั้งใจว่าจะมาจับนางเงือกตัวเดียวแท้ๆแต่นั้นถูกหวยเข้าซะได้
ท่านดูว่าตัวดีใจตัวตัวสั่นนะ